นกกระยางเจ้าเล่ห์ คาบปลาหมอไปปล่อยที่สระแห่งหนึ่ง ให้มันว่ายเล่นเย็นใจพอสมควร เสร็จแล้วก็คาบพากลับมาส่งยังสระเดิม ฝ่ายปลาหมอเมื่อมาถึงก็คุยถึงความกว้างใหญ่ และความเยือกเย็นน่าอยู่ของสระนั้น ให้เพื่อนๆฟังเป็นการใหญ่ เล่นเอาพวกปลานั้นกระเหี้ยนกระหายอยากไปในทันที จึงตกลงให้นกกระยางคาบไปส่ง ได้การละคราวนี้ ข้าจะกินให้สมกับที่อดมาหลายวัน นกกระยางคำรามขึ้นในใจ มันจัดแจงคาบปลาหมอตัวใหญ่ ตัวนั้นไปก่อน ตรงไปถึงที่สระ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ต้นกุ่ม วางปลาหมอตัวนั้นลง จิกให้ตาย แล้วฉีกเนื้อเขมือบลงท้อง ทิ้งก้างลงที่โคนต้นกุ่ม เสร็จแล้วก็กลับไปรับพวกปลามาอีก มันคาบเอาปลาจากสระนั้นไปกินทีละตัวทีละตัวจนหมดสิ้น ยังเหลือแต่ปูตัวเดียว ด้วยความอยากจะกินเนื้อปูดูบ้าง ว่าจะอร่อยเหาะเหมือนเนื้อปลาหรือเปล่า มันจึงบอกกับปูว่า ปูเอ๋ย ปลาในสระนี้เราได้พาไปส่งที่สระใหญ่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเจ้าอยากไปอยู่สบายกับเขาบ้าง เราก็ไม่รังเกียจที่จะพาไปส่ง ปูนั้นนึกอยู่แล้วว่า ยังไงเสีย เจ้านกกระยางหน้าขนนี่ต้องเล่นไม่ซื่อแน่ แต่เพื่อซ้อนกลเล่นงานจอมเบี้ยวให้สาสม จึงแกล้งถามขึ้นว่า ท่านจะพาเราไปยังไง ก็ต้องคาบไปเหมือนอย่างพวกปลานั่นแหละ เอ๊ะไม่ได้ แบบนั้นเราก็จะหล่นลงมาตายเท่านั้น ปูร้องลั่น ขึ้นทันทีเอาอย่างนี้ได้ไหม ให้เราเอาก้ามหนีบคอท่านไป ให้มั่นคงกว่าให้ท่านเอาปากคาบหน่อย เพราะตัวเราแข็ง นกกระยางไม่รู้ว่าจะถูกซ้อนกล จึงตอบตกลงทันที ปูเอาก้ามทั้งสองหนีบคอนกกระยาง อย่างเหมาะเหม็ง แล้วบอกให้มันบินออกไป นกกระยางพาปูไปดูสระใหญ่ แล้วก็เลี่ยงไปที่โคนต้นกุ่มนั้นเหมือนดังเคย อ้าว ทำไมท่านพาข้ามาที่นี่ล่ะ ปูร้องถามด้วยความสงสัย นกกระยางหัวเราะ โถ ไม่น่าโง่เลย เจ้าปูเอ๋ย เรื่องอะไร ข้าจะต้องออกแรงพาเจ้ามาส่งฟรีๆ ดูสิ เจ้าแหกตาดูที่โคนต้นกุ่มนั่นสิ เจ้าปลาหน้าโง่พวกนั้นเหลือแต่ก้าง เห็นไหม หมายความว่า ท่านจะกินข้าอีกนะหรือ ปูแกล้งทำเป็นไม่รู้ ใช่สิ ไอ้น้องแก้ว เอ้า เตรียมตัวตายได้แล้ว นกกระยางว่า พลางหัวเราะก้องออกมาอีกยืดยาว หยุดเสียทีเถอะนะ เจ้านกโง่ ปูตวาดเอาบ้าง เอ็งจะกินได้เฉพาะปลาเท่านั้น แต่ข้าเอ็งกินไม่ได้หรอก เอ็งเห็นไหมว่าก้ามของข้าหนีบคอเอ็งอยู่ และกำลังจะหนีบให้คอเอ็งขาดเดี๋ยวนี้ ว่าพลาง ออกแรงหนีบคอนกกระยางแน่นเข้าแน่นเข้า จนนกกระยางอ้าปากน้ำตาไหล กลัวตายเป็นกำลัง กรุณาไว้ชีวิตเราสักครั้งเถอะ มันพยายามส่งเสียงร้องขอชีวิต ออกมาอย่างลำบากยากเย็น ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าเลย ข้าจะพาเจ้าไปส่งที่สระน้ำเดี๋ยวนี้ งั้นก็รีบไปสิ ปูสำทับ นกกระยางรีบบินถลาลงสู่สระด้วยความดีใจ ที่จะได้รอดชีวิต ครั้นถึงก็วางปูที่ริมสระ พลางขยับตัวออกห่าง แต่แทนที่ปูจะปล่อย กลับเน้นหนีบคอมันแรงขึ้น จนคอมันขาดกระเด็น ปล่อยร่างลงดาวดิ้นสิ้นใจณที่นั้น ฮ่าฮ่า ไปลงนรกเสียเถอะ เจ้านกจอมกะล่อน ว่าแล้วปูเจ้าปัญญาก็เดินลงน้ำไปคติจากเรื่องนี้ ผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตาหลอกลวงคนอื่นกิน ไม่ช้าเขาก็ต้องถูกหลอกลวงเข้าบ้างจนได้ ดุจเดียวกับกำกงกำเกวียนนั่นแหละท่าน